อ้าว ตอนนี้ครับเราอยู่ในเกมเอ่อ Natural Actor อะไรนะ Survival เออ Natural Actor Survival หนึ่งในผู้เล่นเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราจะได้เข้าไปไหมเหมือนเรารอคิวอยู่อะเฮ้ยได้เว้ย Next map เป็นอันนั้นเหรอ เอ้ยไปลุยกันอ้าวนี่ไงได้มาแล้วได้มาแล้วทำไมวิ่งช้าจังเร็วกว่านี้ได้ไหม ไฟไหม้ก่อนเลย นี่เลโก้ชัดๆน่ารักอ่ะเฮ้ยเตียงนอนด้วย เอาหน้าต่างปิดปิดปิดหน้าต่าง เราแบบ คานไม่ได้แบบหมอบลงอ่ะ ไหนภัยธรรมชาติมายัง อ๋อเอาแล้วเริ่มมาแล้วมีคำเตือนมาแล้วฮะ อุ้ย นู่นไงหมาจริงๆด้วยหืมหลบหลบเราต้องหลบเข้าบ้านก่อน ดูให้ดีดูให้ดี ล่วงอะไรก็ไม่รู้ล่วงมา รอดไหมรอดไหม ต้องรอดสิฮะอุกกาบาต <laughs> เฮ้ยมันเด้งไปได้ไงเอ้ย หลบก่อน อ๋อแคนาดาใช้หูฟังเหรอเออ มีไหมอุ้ยโดนอะไรอ่ะ นี่อยู่ในบ้านนะเนี่ย ว้าแย่จังอ่ะ ให้กำลังใจเขาหน่อย อ้าวมาอีกแมปหนึ่งฮะ มีป้าย Roblox ด้วย ไปเราต้องเข้าไป ข้างนอกเล่นได้เลยแต่ว่า จังหวะที่มหันตภัยมานี่เราหลบไม่ทันนะฮะ เฮ้ยมีหลุมหลบภัยด้วยข้างล่างน่าจะปลอดภัยกว่าไหม <laughs> เอางี้เลยเหรอ หลบตรงนี้เหรอ เฮ้ยมีของไม่เล่นเอ้ยสบายแล้ว ขึ้นข้างบนก็อันตรายนะ เวลามันถล่มมาทีแบบอือหือล่วงมาให้หมดเลย มีอีกไหม อ่ะลองลองไปข้างบนลองไปข้างบนเฮ้ย มีทางแยกมีทางแยก ทางแยกเขาเข้ามาทางนี้เราก็ไปทางนี้สิโอ้ยนั่นไงมาแล้วไง นี่ไงถล่มจริงๆด้วยเฮ้ย ลงลงลงข้างล่างลงข้างล่างข้างล่างมันจะทับเราไหม โอ้ ทับดิฮะ เดี๋ยว มันเด้งออกมาข้างนอกเลย หลบหลบนี่นี่นี่ อื้อหือ เกาะมันเคลื่อนตัวเหรอหรือยังไงอ๋อมันสั่นสั่นไปหมด เออเลยต้องอยู่ข้างนอก <laughs> อยู่ข้างในทับตายพอดี โยกไว้โยกไว้อยู่ในที่ ที่โล่งเราจะได้ดูง่ายๆครับ อะไรเนี่ยเขาแบกเครื่องดนตรีไปด้วยเลยเนี่ย <laughs> โอ้มีกองชุดมีกองชุดทุกคนเนี่ย เฮ้ยโอ้พังหมดเลยตึกนี้ เรารอดไหมเรารอดไหม ทำไมดูจากเลือดแล้วมันเหลือแค่นี้เอง เอา เหมือนจะนิ่งไม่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 นิ่งกระโดดขึ้นกระโดดเราต้องกระโดดตลอดนี่มา กระโดดเออกระโดดกระโดดกระโดด โดดไว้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  โอ้ยโอ้ย เออคนเดียวก็ แบกกองชุด แรงเยอะนะครับแบกกองชุดตลอดเลย ดูท่าจะแพง ไปไปอีกไปอีกไปอีกผ่านยังผ่านยัง เย่ผ่านแล้วจ้าวู้ฮู้ มีชื่อติดแล้ว